คุณกำลังฟัง PODCAST Satun Assembly of God ข้อคิดพลังใจ
พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยของบรรดาผู้ที่แสวงหาพระองค์ สดุดี บทที่สิบเจ็ด ข้อที่เจ็ดถึงแปด ข้าแต่พระผู้ช่วยของบรรดาผู้ที่แสวงหาที่ลี้ภัยจากปฏิปักษ์ของเขา ณ พระหัตถ์ขวาของพระองค์ ขอทรงสำแดงความรักมั่นคงของพระองค์อย่างมหัศจรรย์ ขอทรงรักษาข้าพระองค์ดังแก้วตา ทรงซ่อนข้าพระองค์ไว้ภายใต้ร่มปีกของพระองค์ พระวจนะในสดุดีบทที่สิบเจ็ด ข้อที่เจ็ดถึงแปด เป็นคำอธิษฐานที่สะท้อนความเชื่อมั่นในพระเจ้า ผู้ทรงเป็นที่ลี้ภัยและผู้ปกป้องผู้ที่แสวงหาพระองค์อย่างจริงใจ ผู้เขียนสดุดีอ้อนวอนขอให้พระเจ้าแสดงความรักมั่นคงของพระองค์อย่างน่าอัศจรรย์ และเปรียบพระกรุณาของพระองค์เหมือนการได้รับการปกป้องดุจแก้วตา หรือการซ่อนอยู่ใต้ร่มปีกอันปลอดภัย เป็นภาพพจน์ที่สื่อถึงความใกล้ชิด และความอ่อนโยนอันไร้ขีดจำกัดของพระองค์ โลกปัจจุบันที่เผชิญวิกฤต ทั้งทางสังคม สิ่งแวดล้อม และจิตวิญญาณ คำพยานนี้ชวนให้เราตระหนักว่า การพึ่งพาพระเจ้าไม่ใช่แค่ทางเลือก แต่เป็นความจำเป็นอันหลีกเลี่ยงไม่ได้ ดังที่พระเยซูตรัสว่า ในโลกพวกท่านจะประสบความทุกข์ยาก แต่จงกล้าเถิด เพราะเราได้ชนะโลกแล้ว ยอห์น บทที่สิบหก ข้อที่สามสิบสาม การแสวงหาที่ลี้ภัยในพระองค์ไม่ใช่การหลีกหนีปัญหา แต่เป็นการยืนหยัดบนพื้นฐานแห่งความหวังที่มั่นคง แม้ท่ามกลางพายุชีวิต อย่างไรก็ตาม พระเจ้าทรงเรียกให้เราไม่เพียงแค่รอคอยความช่วยเหลือ แต่ให้ลงมือทำด้วยความรักและสติปัญญาที่พระองค์ประทานไว้ ดังคำสอนเรื่องเมล็ดพันธุ์และดินดี มัทธิว บทที่สิบสาม ข้อที่หนึ่งถึงยี่สิบสาม เราต้องเตรียมใจเป็นดินอุดม เพื่อรับเมล็ดพันธุ์แห่งพระวจนะ และงอกเงยเป็นผลแห่งการกระทำที่ช่วยบรรเทาความทุกข์ของโลก ขณะเดียวกัน การยอมรับว่ามนุษย์ต้องพึ่งพาพระเจ้า ซึ่งจะนำเราไปสู่ความถ่อมใจ รู้ว่าชีวิตและทรัพยากรทั้งปวงเป็นของประทานจากพระองค์ การแบ่งปัน การปกป้องผู้อ่อนแอ และการแสวงหาความยุติธรรม ล้วนเป็นหนทางปฏิบัติที่สะท้อนถึงการพึ่งพาพระองค์อย่างเป็นรูปธรรม ขอให้เราทุกคนกล้าที่จะสรรเสริญพระเจ้าแม้ในยามวิกฤต ดังเช่นผู้เขียนสดุดี และร่วมกันสร้างโลกที่หันกลับไปหาความรักมั่นคงของพระองค์ เพราะไม่ว่าคลื่นลมจะรุนแรงเพียงใด พระหัตถ์ที่ทรงอำนาจของพระองค์ยังคงอยู่เหนือผู้ที่ไว้วางใจในพระองค์อย่างแท้จริง และสัมผัสถึงพระองค์ได้เสมอ อาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรแก่ท่าน บทความโดย อาจารย์สมหมาย คริสตจักรสตูล
อ่านโดยลัคนาบุญบุตร